ถ้าพี่จองและคะแนนพร้อมแล้วเกม start พี่จอง ไปแล้วฮะ หมายเลขหนึ่งไปแล้วสองพี่จองเจอสองไหมคะแนนไปถึงสามแล้วนะครับพี่จองคะแนนไปห้าแล้วครับ ทุกคนช่วยพี่จองหน่อย เจอสองแล้วฮะคะแนนไปหกแล้วครับคะแนนไปเจ็ดแล้วครับ พี่จองไปห้าครับคะแนนนำอยู่นะครับคะแนนไปเก้าช่วยพี่จองหน่อย ช่วยพี่จองหน่อย หมดเวลาครับ Time's up ตบมือหน่อยตบมือหน่อย ว้าว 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 พี่จองคะแลนครับ ขอถามทั้งสองคนเลยว่าเกมนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับ
ตื่นเต้นไหม
ค่ะค่ะตื่นเต้นมากมากมากค่ะ
ครับ แต่คะแนนทำได้ดีมาก
อ่านี่เหรอคะ
ใช่ครับ
อ่าเพราะว่าพี่จองทำเบาๆเข้าแล้ว
อ๋อ พี่จองก็คือเหมือนเล่นช่วยคะแลนนั่นเองใช่ไหมฮะ
เอ่อผมสู้ๆที่สุดครับ
แล้วได้พี่จองได้ยินเสียงเสียงเชียร์จากแฟนๆไหม
เอ่อเอ่อฟังเร็วค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับนะครับคะแนนไวมากเลย
อ่าอ่าจริงเหรอคะ
ใช่ครับจริงครับ
แต่ปกติพี่จองเร็วมากกว่าเกี่ยวกับแบบนี้ครับ
อ๋อเหรอ
ขอบคุณนะ
พี่จองต้องอ่อยให้ อ่อยให้ภาษาเกาหลีว่าอะไร อ่อนเหรอ อ่อยอ่อย อ่อนให้อ่อนอ่อนอืมภาษาไทยยังตกลงกันไม่ได้เลยฮะคุณอย่าไปถึงเกาหลีเลยฮะโอเค เอาเป็นว่าพี่จองอ่อนให้ เออ ไม่ใช่อ่อยให้ อ่อยคือแบบนี้เนาะโอเค
เออขอบคุณครับ
ครับ ครับ โอเค เพราะฉะนั้นคุณคะแนนฮะทำไปได้ถึงหมายเลข 11 เลย
ครับ
ครับ ส่วนพี่จองไปถึงหมายเลข 6 เท่านั้นนะครับ ตามหลังไกล 5 หมายเลขเลย เพราะฉะนั้นเกมนี้ เกมนี้คะแนนเป็นผู้ชนะครับตบมือ อยากถามว่า mission แรกของเราเป็นไงบ้างครับ
อ๋อสนุกมากค่ะแต่ต้องใช้สมองเยอะๆอ่า
อ๋อ พี่จองล่ะหรือบังใช่ไหมโอเค อ่าล่ามฮะ เราสองคนบังฮะ พี่จองคะแนนยืนประจำที่เดิมเลย เพราะว่าตอนนี้เราสองคนกำลังบังทุกคนอยู่เราอยากให้ทุกคนเห็นพี่จองคะแนนชัดๆ
ครับ ครับ
เออ แล้วพอเราสองคนมาอยู่ข้างหลังพี่จองคะแนนทำไมฮะ ติดอยู่ในรูปอีก มาคุณล่ามคุณมากับน้องตรงนี้ เอออ่ะช่วยกันช่วยกัน โอเค ผ่านเกมแรกไปแล้วเรียบร้อยนะครับ อ่ะเลยต้องทำให้พี่จองคะแนนหันหลังอีก ไป คุณล่ามมาอยู่นี้ โอเค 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 เกมแรกผ่านไปแล้วนะครับ mission แรก ไปต่อกันเลยกับ mission ที่สอง mission นี้เหมาะกับพวกคุณสองคนมากเลยฮะ นี่ชื่อว่า จังหวัดอะไร ไหนลองทาย